เบิ่งงวดนี้นะคันมันมาลัทธิเก่านี่แม่ว่าแม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ยมื้อนี้มันล่มคักแน่แต่บ่นฝนสิตกเขาว่าพายุเข้าได้แม่
เออ
เป็นไดงวดก่อนคือจังว่าฝันดีโพดแท้คือว่า เสียดายอยู่ได้บ่งวดก่อนได้โชคบ่แต่เก่ากับวันมันอีแม่นี่ตัวได้เลขได้เบอร์
ลูกสาวได้ 40,000
ฮะ
บอกเขาซื้อเขาได้40,000 เจ้าของก็มาฆ่าเลขเสียกผูกข้อตายเพราะไงเอาไปผ้านี่แหละ
บ่ บ่
ฝันว่าเขาขนของขึ้นรถลูก
งวดก่อนบ่
เออ
อืม
บัดนี้ขนขึ้นรถมันน่ะเต็ม
ครับ
ของหั่นนะ
อืม
บ่ได้ฝันตองวดปานใดดิ
ครับ
4-5 มื้อแล้ว ก็เลยอั่น ลาสนุกเนี่ยคือฝันเกี่ยวรถสูว่าสนุก
อืม
อันฝันเกี่ยวรถสูอันมันนั่นสิบ่ออกเลขรถบ่ว่าซั่น เลขรถมันนั่น5567
5567ออกตรงๆตัวนี่ โอ้ก็ของแม่นได้หลายเลยแม่เนาะ
5567มันก็ซื้อแต่ 67 567นั่นล่ะคันมันออก567แฮงหลายๆ
อื ม
อันนี้มันมาออก8เนาะ
ครับ
867
โอ้ยคันออก567นี่ว่าเศรษฐีย่อมๆตัวนี้
เออ คือตั้งแต่เลขอันสองโต
อืม
40,000ซื้อเป็นเงิน2,000
ครับ
งวดนี้นั่นแม่ฝันจังซี่ฝันว่าไปบ้านเก่า
ใช่ก็แม่เดี๋ยวถ่ายให้รถไอติมไกลไปกัน
ฝัน
รถไอติม
ว่าไปบ้านเก่า
เสียง บ้านเก่าบ้านเก่านี่หมายความว่า บ้านใดบ้านเก่า
พุ่นละหนองบัวลำพูพุ่นน่ะ
โอ้หนองบัวลำพูพุ่นน่ะ
เออ ไปแล้วพี่น้องเพิ่นได้ว่าอั่น เอ้า คันมึงมาบ้านเก่ายามใดเลขออก6966ดีว่าซั่น
966
เออ ฝันตัวนี้ล่ะงวดเนี่ย
ในฝันน่ะบ่ในฝันน่ะเอาให้ว่าฝันเป็นเบอร์ตัวนี้ฝันเป็นเลขตัวนี้แม่ให้ว่าฝันเป็นเลขเป็นเบอร์ตัวนี้เนาะ
เออ เออ เออฝันเท่านี้
อืม
งวดนี้นะ
ครับ
คันมึงมาบ้านเก่ามึงอะนะ เลขที่ออก966เด้เนาะว่าซั่น
อืม
มันก็เคยออก66บ้านนี้บ้านเลขที่เก่าอยู่บ้านกกคอกกโค้งก็66
อีหลีน่ะเรียกความจริงน่ะ
เออ เออบ้านหกบ้านเลขที่ 66เออ
บ้านเลขที่66 แล้วติ เอ้า
บ้านเลขที่66บ้านเก่า
แต่เก่ากับบ้านแม่นี่ตัวฝันแม่นก็ได้ผู้ใดเลขได้เบอร์
<laughs>
คันว่าผัวกับเมียคันว่าเมียกับผัวอยู่นี่คันว่าพ่อสากับแม่นอีแม่อยู่นี่
ห่วย กะแจ๊ แจ๊กสิแม่นบ่แม่นแล้วก็67งวดละมาอยู่นี่ก็ได้
ตั้งแต่มาอยู่นี่ติ67งวดซ้อนมานี่ติ
เออ
ถือกอยู่ครับปานนั้น
พ่อใหญ่เราก็ได้5,000บ่บางหั่น
อืม
เราไปบอกแม่ผัดบอกกันเลขเสียกผูกข้อตายพูนมันมาออก
เอ้า วันนี้เราได้ไปเอาไปเลขเสียกผูกข้อตายนะ
บ่ แต่เอามันบ่คิว
โอ้มันบ่คิวมันมาอยู่แล้วดังกับปากนี่ติ
แม่น <laughs>
<laughs>
มันบ่คิวเนาะ
โอ้ย
ยังว่ามันสิได้มันสิแม่นบ่
โอ้ย บ่คิว บ่คิวบ่ถามดอกจ้ะนะ บ่ถามดอกเลี้ยงเสียกผูกคอตายก็ได้
แม่สิซื้อคิดว่าสิซื้ออัน966แล้วก็669เท่านั้นล่ะ สิซื้อเท่านี้เลขนะ
อืม ก็แต่ที่จริงแล้วแม่ก็ไปซื้อเลขบ่เคยซื้อเลขหลายตัวที่บ่ได้ซื้อเป็นพุ่มเป็นพวงบ่แม่น
เออ บ่
เออ
ซื้อเลขหลาย
จะมาถามเที่ยใดแม่เลขออกตัวใดก็บอกบ่กี่ตัวนี่ก็บอกตัวสองตัวถือก็คือถือเลยบ่ถือแล้วแล้วไป แต่ว่าโดยส่วนมากมันสิถือที่ล่ะ
อืม
เนาะ ว่าเพิ่นอีพ่อสาเราได้ตัวใดบัดนี้งวดนี้
เราได้850
850เนี่ย
อืม
กระแส50นี่คือไข่เติบแล้วเนาะ
เราได้แปด
ซื้อสองตัวเท่านี้ล่ะ
เออเราได้ 850
เอา 850นี่ครับ966นี่ล่ะไปตัดเอาเนาะ
เออว่าสิซื้อเท่านี้
ให้ว่าปกติ มาถามเลขน้ำเล่าก็ถามเลขพ่อตาเนี่ยก็มาถามเลขยายเนี่ยถามสองคนเท่านี้ล่ะคัน มากะว่ามันถือสุงวดพุ่นละเนาะแม่เนาะ
อืม
ว่ามันถือสุงวดพุ่นละไปตั้งแต่ นั่นมานี่ ตอนนี้อีแม่เรากำลังฟันลำมัน
ได้เรื่อยอยู่
นับไปน้ำเนี่ยตามันได้จักตาย่ำนั้นเขาก็สิได้ซื้อเลข
บ่นับ โอ้ย ถ้ามันสิถือเห็นบ่พระทิมบักเน่าให้อัน8
ว่า
9หน่วยเมื่อยังมาออก89อันเด้ ได้เสยได้ล่ะ เพิ่นทิมบักเน่าให้8หน่วยเพิ่นก็เลยว่าเอา8 9หน่วยก็เอาแล้วสั่นพระองค์น่ะ องค์อยู่บ้านแม่
ออก 89เฉย
<laughs> ออก 89 เสย
นั่นเห็นว่า คาดสิถึงเพิ่นก็สิให้โซ่เข้าแล้ววะเนาะ
ก็ได้ งวด30หั่นเนาะ แม่ไปเอาอัน เอาเสียกผูกข้อตายนี่ล่ะไปเอาวัดอันสร้างน้อยบ่
ครับ
เสียกอัน บ่แม่นเสียกของฝรั่งเด้
บ่มันเสียกฝรั่งเสียกฝรั่งเศร้าถึกแล้ว
บ่ เสียกฝรั่งมันผิดกันถูกอยู่
มา
เอองวดตัวไปถามสัมภาษณ์อันเขาเครียดให้แม่อยู่หน้านั่นนะ เขาเลยบ่ให้อาจารย์เฮ็ด
พวกนี้คันเฮาเก็บไว้มันก็บ่เป็นบารมีล่ะคันความหมายเฮาแบ่งปันไปก็เป็นบุญเป็นกุศลผู้บอกนำ
ขั้นย่านบาปนั่นน่ะสิบอกคนหยังแต่ที่แรกแม่นบ่
อืม <laughs> ถือแม่
ฮะ สิเอาเฮ็ดหยังบัดหาบ้านกุนแฮเขาเจ้าคือได้คักแท้
อืม
เพิ่นบาปอยู่บ่หั่น
อืมจะได้บุญไหม
มีแต่บุญตัวซอยคนทุกข์เนาะ
เขาเจ้าก็ไม่เห็นมาสร้างหลายมันว่า
อืม
ซอยคนทุกข์เพิ่นก็เอามาสร้างมาแปลง อัน งวด83แม่นบ่
ครับ
แม่ไปเอามันได้อัน338เนาะ
ครับ
มันออก 38มันต่อมามันมาออก83มั้งเหรอ
ครับ ครับ
83 38ออกติดกันเนาะ
มันออกติดกัน
มันออกติดกันแล้วแม่
เออ นั่นแหละงวดนั่นก็ได้อยู่คนละหมื่นกว่า งวด30นี่ไปเอา วัดสร้างหน่อยไหม
วัดบ้านสร้างน้อยนี่ใกล้ๆนี่
เออเออ ได้เงินแม่ได้ 24,000 พ่อใหญ่ได้เงิน 10,000 ตา
บ่
เจ้าได้เท่าไหร่ ได้เงิน 10,000 ว่าซั่น นี่เจ้ามาตั๋วข่อย เจ้าสิได้หลายกว่าข่อยว่าซั่น เจ้าได้หลายปานใด ได้ 24,000 อันบาดนี้ เบิ่งงวดนี้นะ คันมันมาลัทธิเก่านี่ แม่ว่าแม่ได้แล้วล่ะ
เนาะ ว่าเพิ่นเลขฝันแม่นี่ วันมันคักแล้วเนาะ งวดนี้เนาะ
ซื้ออัน คันสิซื้อก็ซื้ออัน 65 ลงไว้
66 นี่สิมาซื้อ 65 ลงไว้
เออ
เนี่ย มาเข้าสแลบแก๊บอีกแล้วบัดนี้
66 96
966 ที่บัดนี้ซื้อ 965 ซั่นบ่
เอา คันอยากซื้อลดลง แต่เก่ามันสิลดลงตัวหนึ่งหั้นนะ
ครับ
ฝันนั่นน่ะ
โอ้ ตามมันเคยเป็นนะ
เออ คันมันบ่ลดมันก็เป๊ะเลยล่ะ
66 เนี่ย
เออ
โอ้ อย่าออก 66 ต่อแม่ ออก 65 จะต่อไป เออ อย่าออก 66 ต่อ สิเครียดแต่โพดหวะ
มันเคย มา มันเคยออกอยู่เด้อ 66 ทั้งล่างทั้งบน
แม่น แม่น เคยออกอยู่
แต่ว่าจุดธูปอยู่บ้านก็ได้อัน 566 เลยแม่
บ่
แม่น
อันนั้น
ตรงกับเลขแม่เลย
เออ
เข้าท่า
66 ที่บ่
566
ออกก็ออก
เออ
96 ผีซา ออกตัวหน้า ผีซา
966
ออก 96 จังสิออก 65 จังสิคือ
966
เนาะ เอา บ่เป็นหยังดอก ออก
ของพ่อใหญ่อัน
ออกตัวใดก็สิฮู้นี่ละ วันที่ 1 นี่ละ
นี่แหละ ฝันได้ตัวนี้
เอา ก็สรุปบัดนี้เนาะ
เออ
สรุป เอา 65 เขียนไปตัวกัน เอา อันนี้เฮาก็ถ่ายใส่กล่องมันนี่ล่ะบัดนี้ เอา เดี๋ยว เอาจังซี่ล่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปกันแค่
แม่น
อันนี้ล่ะครับ ก็เป็นคำเว้าคำจาของแม่ทองฝันแม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับตัวเลขงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 แม่ทองฝันแม่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านเก่านี่ล่ะ ซึ่งเลขที่บ้านก็คือ 66 นี่ล่ะครับ แต่นะครับ ในส่วนของสามโต คันเป็นเพิ่นสิซื้อ เพิ่นก็สิซื้อ 966 หรือ 669 ประมาณนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่บัดนี้ก็ในส่วนของตัวเลขของพ่อสา ซึ่งก็เป็นอีพ่อเป็นสามีอีแม่นี่เนาะ ก็ได้ 850 นะครับ ในส่วนตัวกันก็อย่าลืม 65 เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ตัดหน้าตัดหลัง สับหน้าสับหลังเอานะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม วิเคราะห์กันดีๆ นะครับ ความฝันผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ซึ่งแอดก็บอกตรงๆ ว่าสำหรับแม่ทองกับพ่อสาเนี่ย ให้ว่าเป็นผู้ที่เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านผมตลอดนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้รู้ว่าเพิ่นถืกเลขตลอดจังซี้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสมาสัมภาษณ์เพิ่น เนื่องว่าบ่พ้อเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นก็อยู่แต่ไฮ่แต่นา มื้อนี้มีโอกาสมาพ้อเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซาน ก็เลยขอสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็บอกว่าเอาให้สัมภาษณ์บ่เป็นหยัง ก็สัมภาษณ์แบ่งปันแนวทางกันไป บางเทื่อมีโอกาสมีโชคมีชัย พ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับ ในส่วนฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถืกผิดอย่าว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบการนำเสนอส่ำนี้นะครับ ให้โชคดีมีชัยสู่คู่สู่คน สำหรับงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 นี้ครับผม สวัสดีครับ